สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
สวัสดีค่ะ
เราเจอกันทุกๆวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มนะคะ ทาง tnn2 truevision 8 แห่งนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณหมอจะมีเรื่องน่าสนใจมาชวนพวกเราคุย ผู้หญิงฟังได้ผู้ชายฟังดี
ใช่ฟังดี
ฟังกันได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรดีคะคุณหมอคะ
วันนี้เราก็จะคุยกันถึงเรื่องของนอกเหนือจากหน้าตาแล้วเนาะมาคุยกันถึงเรื่องของสิ่งที่บางคนอาจจะมองข้าม ก็คือเรื่องของแขนขาอืม
แขนขามันก็สำคัญเหมือนกันเหรอคะ
ใช่มันสำคัญ
สวยแค่นี้ไม่พอเหรอคะ
ไม่พอต้องทำให้แขนเรียวขาเล็ก
โอ
อื้ม
อันนี้เหมาะมากค่ะ เพราะว่าคนไทยหรือว่าสาวไทยโดยเฉพาะวัยแนนนะคะ รุ่นแนน <laughs> อาจจะไม่ใช่รุ่นปัจจุบัน เพราะเด็กสมัยนี้จะตัวอย่างนี้กันหมดแล้ว
ใช่เป็นตะเกียบ
คือบางคนนี่มีปัญหาคือน่องโตที่เขาเรียกจิโกคุมซอยขาใหญ่
<laughs> จริงของส
หรือว่าแขนไม่เรียวเล็กดั่งแบบวัยรุ่นสมัยนี้ วันนี้เรามีวิธีดูแลกัน
อืม มีวิธีดูแลมา
อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่ามาติดตามข่าวช่วงแรกกันก่อนเกี่ยวข้องกับขนาดของอวัยวะส่วนหนึ่งของสุภาพสตรีที่รับรองฟังข่าวนี้ทุกคนจะต้องอึ้งทึ่งแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามกันในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออไวเต้เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลี ข่าวที่จะนำมาคุยกันในวันนี้นะคะ เป็นข่าวที่ดังไปทั่วโลกแล้วก็เป็นที่สุดของโลกด้วยค่ะคุณหมอขา
หมอไม่เอาคนหนึ่งแหละ
<laughs> เป็นสุภาพสตรี
<laughs> เห็นภาพแล้วแบบ
คนหนึ่งชื่อว่าคุณมิเกล ราฟิเนลลี่นะคะอายุ 39 อยู่ที่ LA อเมริกานี่เองนะคะ เธอคนนี้โด่งดังไปทั่วโลก เพราะว่าเป็นเจ้าของสถิติผู้หญิงที่มีขนาดสะโพกใหญ่ที่สุดในโลก
หมอขอดังแบบอื่นได้ไหม ใช่
<laughs> ที่ว่าใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะใหญ่สักแค่ไหนกันใช่ไหมคะ
เออ
เพื่อนๆเราสัก 45-50 ก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
อื ม
คนนี้เนี่ยสะโพกมีขนาด 100 นิ้วค่ะ
โอ้ my god 3เท่า
<laughs> ซึ่งจริงๆ ถ้าดูจากรูปเนี่ยก็เป็นผู้หญิงรูปร่างตุ้ยนุ้ยธรรมดา เขาบอกว่าตอนเขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยรูปร่างเขาก็ปกติดีค่ะ
อืม
แต่หลังจากที่คลอดบุตรเป็นจำนวน 4 คน สะโพกเขาก็ขยายใหญ่แบบนี้นะคะ ใหญ่จะมีขนาด 100 นิ้ว เวลาจะไปไหนจะได้ยินเสียงคนหัวเราะเยาะตลอดเวลา
อืม
แล้วก็จะได้ยินเสียงชัตเตอร์จากมือถือหรืออะไรอย่างนี้มาอาจจะคงอัพ Facebook อัพ
อืม
Instagram กันนะคะ จากรูปของเธอนะคะ
อืม หมอว่าเวลาเข้าห้องน้ำก็ลำบากด้วยนะเนี่ย
เข้าไม่ได้ถูกต้องค่ะเปิดปิดประตูเองไม่ได้จะ
ใช่ไหม เดินก็ต้องคอยตะแคง
ใช่
แล้วจะนั่งรถเดินทางไปไหนยังไงยังไงโอ
ซื้อตั๋ว 2 ที่ค่ะลำบาก้มากมีคนแนะนำให้ไปผ่าตัดออกแต่เธอบอกว่าธรรมชาติให้มาอย่างนี้เธอพอใจแล้วแบบนี้เนี่ย
ยลำบาก อืม อืม หมอว่ามันผิดปกตินะ
ค่ะ
หมอว่ามันผิดปกติบางทีเนี่ยอาจจะเป็นความปกติของฮอร์โมนที่ทำให้เกิดการสะสมไขมันผิดส่วน
อื
ไปเฉพาะที่ตรงบริเวณพวกนี้ได้
ม แต่อันนี้มันเยอะไปไหมคะ
ใหญ่มากอ่ะ
อย่างนี้เราต้องดูแลยังไงคะต้องถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนขนาดเนี่ยค่ะ
ถ้าอยากจะเป็นขนาดจริงๆก็คงไม่มีวิธีไหนนอกจากการดูดเพราะดูแล้วอาจจะไม่ได้อ้วนมากแต่อาจจะมีปัญหาการสะสมของไขมันมันผิดปกติคือไปอยู่บางที่บางส่วนที่มันมากผิดปกติก็ตั้งแต่ต้องลดน้ำหนักแหละอันแรกคือต้องลดน้ำหนักก่อนนะคะเพราะว่ายังไงก็ตามดูแล้วเนี่ยมวลไขมันมันสูง
ดู ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันค่อนข้างจะสูงมากกว่ามวลกล้ามเนื้อต้องตั้งแต่เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะก็คือลดน้ำหนักแต่ว่าลดแบบให้ถูกวิธีค่อยๆค่อยๆลดแล้วก็ไปปรับกลุ่มพวกฮอร์โมนอาจจะมีฮอร์โมนบางตัวที่มันผิดปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะลดขนาดเร็วๆก็ต้องดูดไขมันออก
อ๋ออย่างนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับคนธรรมดาขนาดสะโพกขนาดไหนที่มันเกินมาตรฐานล่ะคะคุณหมอคะ
อืม โอ้โหอันนี้เนี่ยเวลาเขาวัดเขาจะวัดเป็นสัดส่วนระหว่างเอวกับสะโพก
ค่ะ
คือถ้าสัดส่วนมากเกินผิดปกติก็คือแสดงว่ามีไขมันในช่องท้องสูง
อื
ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งชี้ถึงเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดได้อาจจะมีปัญหาพวกโรคเบาหวานความดันอะไรพวกนั้นตามมาได้ถ้าอ้วน
ม อื ม ค่ะ อืมก็ต้องเอามาเทียบ
ต้องเอามาเทียบกันใช่
สัดส่วนกัน เห็นแบบนี้แล้วคงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากจะมีขนาดสะโพกใหญ่เท่านี้อีกแล้วนะคะ
ใช่
คืออะไรที่มันเป็นส่วนเกินเรากำจัดออกได้หมดทุกส่วนเลยใช่ไหมคะคุณหมอขา
ใช่ วันนี้เรามาคุยกันมาเนรมิตกันดีกว่าทำไงจะให้แขนเรียวแล้วก็ขาเล็ก
อา อืม เนรมิตได้
เนรมิตได้
ขอใช้ท่านี้เลยค่ะ งั้นมาติดตามกันในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
<laughs> ค่ะ
มะเขือเปราะผลช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล มีฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งตับและลำไส้ใหญ่ รากรักษาอาการไอ หอบหืด ขับปัสสาวะ ขับลม
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 0-2954-9440 1 089-900-6100 เชื่อว่าตอนที่คุณผู้ชมได้ยินหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คงอยากจะรู้แล้วค่ะว่าแขนเรียวขาเล็กเนี่ยเนรมิตได้ยังไง
เราเนรมิตได้เกือบทุกส่วนเลย
ทุกส่วนของร่างกาย งั้นให้คุณหมออัจจิมาคุยกับเราดีกว่าวันนี้นะคะ
<laughs> ใช่
แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณหมอขาแนนเคยได้ยินแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญกับใบหน้าเป็นอันดับแรก
อืมจริงใช่
คือจะสวยจะหล่ออะไรก็ต้องขอหน้าไว้ก่อนอย่างเงี้ย จริงๆแขนขานี่มันมีความสำคัญและส่งผลกับความสวยความงามมากน้อยขนาดไหนอะคะ
หมอว่าสำคัญนะผู้หญิงอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วอะผู้ชายเขาก็มองด้วยนะ
ค่ะ
สัดส่วนแขนขาโดยเฉพาะส่วนที่มันพ้นเสื้อผ้าออกมา
อืม
คือถ้าสมมติว่าแขนเรามัน นะย้วยหย่อนยานมีเซลลูไลท์หรือมีตัวอะไรมันตัวหนอนเป็นคีลอยด์อยู่บน
ค่ะ อ๋อ
ผิวก็ดูไม่สวยหรือขนดกเกินไปหรือว่าบางทีขาเนี่ยถ้ามีแบบเส้นเลือดขอด
ค่ะ จริง
หรือว่าน่องโต
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเลย หน้าสวยแล้วเรียวเล็กแล้ว แขนขาก็ต้องเรียวต้องเล็กด้วย
ใช่แล้วเขาบอกว่าโง่เฮงเนี่ยโง่เฮงก็ยังพูดถึงเลยนะเรื่องของแขนขาเนี่ย
ค่ะ อ้าวเหรอคะ
คือถ้าสมมติว่าโง่เฮงดีเนี่ยแขนขาจะต้องแบบว่าได้สัดส่วนพอเหมาะ
อ๋อ
กับลำตัวกับช่วงไหล่
ค่ะ อื
ถึงจะถือว่าเป็นคนบึกบึน
ม อืม
ทำงานดีอะไรอย่างเงี้ยื
อ มโอ้
ถือเป็นลักษณะที่ดีผู้ใหญ่ชอบ
เออเป็นส่วนที่เราไม่เคยให้ความสำคัญกับมันเลย
ใช
งั้นวันนี้มาให้ความสำคัญกันดีกว่า <laughs>
่ ทำงานกับมันสักนิดนึงโอเคดีกว่า
อย่างแนนเนี่ยเป็นคนตัวเล็กตัวเล็กเลยค่ะแต่แขนขาใหญ่
อืมอืม
แบบนี้มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอคะ
ส่วนใหญ่ถ้าแขนขาใหญ่มันก็มีอยู่ไม่กี่ส่วนนะอันแรกก็คือมาจากไขมัน
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็เจอในคนอ้วน
ค่ะ
นะคะคนอ้วนก็นอกจากมีไขมันสะสมตามบริเวณหน้าท้องแล้วก็อาจจะมีบริเวณของต้นขา
ค่ะ
บริเวณของแขนก็ได้นะคะคือเป็นการสะสมของไขมัน
อืม
เฉพาะที่นะคะในคนที่อ้วนแต่ว่าคนที่อ้วนๆผอมๆ
ค่ะ อืม
ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเวลาที่มีการลดน้ำหนักมากๆไขมันบางส่วนมันไม่ได้ไปด้วยอย่างเช่นพวกที่ลดผิดวิธี
อืม
คือตัวจะผอมแต่แขนขาจะแบบใหญ่
อื ม
คือมีไขมันไอ้ตัวไหนที่ไปกองอยู่ก็ยัง
สะสมอืม
อยู่ผิดที่อยู่ใช่
ยังไม่ไป ค่ะ
หรือของคุณเนี่ยอาจจะเกิดจากการขาดการออกกำลังกายก็ได้
อื
เวลาขาดออกกำลังกายปุ๊บก็ทำให้ไขมันบางส่วนเนี่ยมันเยอะผิดปกติ
ม ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
อืม
นอกเหนือจากส่วนของไขมันที่อาจจะมีชั้นของความหนาของเซลล์ไขมันเยอะแล้วก็อาจจะมาจากกล้ามเนื้อก็ได้
ค่ะ
บางตำแหน่งโดยเฉพาะอย่างขา ถ้าคุณแนนแบบชอบใส่ส้นสูงใช่ไหมเราต้องแบบดูดีอะไรเงี้ยก็ใส่ส้นสูงเวลาเดินมากๆก็อาจจะทำให้มีปัญหาคือกล้ามเนื้อน่องมันใช้งานเยอะ
ค่ะ อา ค่ะ
นะพอใช้งานเยอะเสร็จปุ๊บก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นโตผิดปกติก็ทำให้ดูไม่สวย
อืม จริงค่ะมันมาได้หลายสาเหตุมากๆพอรวมตัวกันแล้วมันก็ทำให้เราดูไม่ดีดูเป็นผู้หญิงล่ำๆ
มาได้หลายสาเหตุมากๆเลย ใช่
<laughs> ดูเป็นคนไม่ดูแลตัวเองรวมไปถึงบางทีก็มีอะไรหย่อนยานต่องแต่ง
ใช่ นั่นแหละอันนั้นแหละ
<laughs> ไม่กล้า bye bye ใครนะคะทั้งหมดนี้ต้องมาดูแลต้องมาขจัดกัน
ปีก
<laughs> ก่อนที่จะไปพบคุณหมอเนี่ยเรามีวิธีการดูแลโดยส่วนตัวเองก่อนไหมว่าทำยังไงให้แขนขาเรียวเล็ก
ค่ะ ถ้าให้แขนขาเรียวเล็กก็หมายถึงว่าต้อง firm คำว่า
อา
firm หมายถึงว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงไขมันไม่มีงั้นก็คือต้องออกกำลังกาย
ค่ะ อ
การออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีหลายแบบออกกำลังกายเองก็ได้การออกกำลังกายเองก็อย่างเช่นอาจจะจ็อกกิ้ง
ืม ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็อาจจะปั่นจักรยานนะหรือแทนที่จะเดิน
ค่ะ
หรือแทนจะเดินขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นบันไดแทนอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อแขนขาของเราได้ออกกำลังกาย
อา ค่ะ อืม
แกว่งแขนก็ได้หลายอย่างนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าไม่อยากออกกำลังกายเองขี้เกียจนะก็จะมีวิธีออกกำลังกายอย่างอื่นอีกอย่างเช่นใช้เครื่องมือมาช่วย
อืม
นะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นการออกกำลังกายในแนวดิ่งแบบสั่นในแนวดิ่งก็ได้การสั่นในแนวดิ่งเนี่ยทำให้มีการกระแทกของกระดูกเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ลดการเสื่อมหรือลดการผุกร่อนของกระดูกลดปัญหาเรื่องกระดูกพรุนทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงเหมือนกับเวลาที่เราออกกำลังกายเยอะๆมีการเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อเยอะๆกล้ามเนื้อทำงานเยอะอันนี้ใช้การสั่นแทน
ค่ะ อืม อืม
มันก็จะมีการส่งผ่านของระบบประสาทไปตรงจุดต่างๆนั้นกล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะ อืม
คือสั่นในแนวดิ่งก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงและช่วยเรื่องของ
ค่ะ
ปรับระบบฮอร์โมนระบบไหลเวียนเลือดระบบขับถ่ายของเสียแล้วใช้เวลาแป๊บเดียว10 นาทีเท่ากับออกกำลังกายเป็นชั่วโมง
อืม ค่ะ
อันนี้สำหรับคนขี้เกียจแต่คนที่อยากได้
ค่ะ
firm จริงๆก็มีอีกอย่างเช่นใช้พิลาทิสก็ได้โยคะก็ยังได้อยู่คือทำให้
อืม ค่ะ
firm หรือจี้กงอะไรพวกนี้มีการฝึกหายใจควบคู่ไปกับการเกร็งของกล้ามเนื้อ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือดูเองง่ายๆเลยแล้วก็อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เหมือนเดิมอย่าไปทานอาหารที่มีไขมันสูงอย่าไปทานอาหารทอดอาหารมันอย่างเงี้ยอย่าไปทานอะไรอาหารที่อาจเป็นอาหารกลุ่มที่ทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายอย่างเงี้ค่ะกะทิน้ำมันมันหมูขาหมูหนังเป็ดหนังไก่ของอร่อยทั้งหลายก็ต้องหลีกเลี่ยง
อืม ค่ะ อืม คือ อื ม <chuckles> ค่ะ ควบคุมน้ำหนักก่อนแล้วอยากให้แขนขาเรียวเล็กก็ต้องออกกำลังกาย
ถูกใช่
แล้วต้องมีวินัยด้วย
ต้องมีวินัยใช
บางคนแบบทำแบบอุ๊ยครั้งสองครั้งไม่เห็นเล็กเลย
่ ไม่ได้ต้องใช้เวลา
ไม่ไหว
เออต้องใช้เวลา
แต่สำหรับคนยุคแนนนะคะที่เวลามีน้อยเอาไปทำโน่นนี่นั่นหมดเนี่ยมันต้องมีตัวช่วยแบบเร่งรัดนิดนึง
เอาอีกแล้วคุณแนนชอบ
เนรมิตได้ใช่ไหมคะ
ชอบ ใช่ คุณแนนชอบเร่งรัดอยู่เรื่อยเออ
ถูกต้องค่ะเพราะเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะคะใครที่อยากจะแขนเรียวขาเล็กแบบเนรมิตได้ดั่งใจเดี๋ยวติดตามหมอชวนคุยช่วงที่2คุณหมอมีเคล็ดลับมาฝากกันแน่นอนค่ะ
อืม
หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอคะกระเนื้อเกิดจากอะไรคะมีวิธีการรักษายังไงคะแล้วก็มีวิธีการป้องกันไหมคะ
ค่ะสำหรับกระเนื้อนะคะก็จะเป็นเนื้องอกชนิดหนึ่งของผิวหนังค่ะแล้วก็เป็นเนื้องอกที่ไม่ร้ายแรงนะคะเกิดจากการเจริญผิดปกติของตัวเซลล์ผิวชั้นบนนะคะแล้วก็ลักษณะของกระเนื้อเนี่ยก็คือจะเป็นตุ่มแบนค่ะแล้วก็จะมีสีตั้งแต่สีเข้มน้ำตาลเข้มจนถึงน้ำตาลอ่อนจนถึงสีดำได้ค่ะแล้วก็ลักษณะผิวของกระเนื้อเนี่ยจะค่อนข้างขรุขระนะคะโดยลักษณะสำคัญของตัวกระเนื้อเนี่ยถ้าสังเกตแล้วก็จะเป็นตุ่มแบนที่แปะอยู่ตามผิวหนังโดยเฉพาะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบมากที่บริเวณใบหน้านะคะแล้วก็ที่บริเวณลำคอค่ะก็คือเป็นบริเวณที่สัมผัสแสงแดดโดยตรงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วตัวกระเนื้อเนี่ยก็คือจะพบในผู้สูงอายุค่ะซึ่งนั่นคือเป็นสัญญาณอันหนึ่งนะคะของความแก่ค่ะแล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือจะพบในผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ก็พบได้ค่ะสำหรับวิธีการรักษาของตัวกระเนื้อเลยเนี่ยก็คือรักษาไม่ยุ่งยากเลยค่ะก็ใช้ตัวเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยเนี่ยที่รับความนิยมสูงสุดนะคะก็คือจะเป็นการใช้ตัวจี้ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์หรือที่เรียกว่า CO2 เลเซอร์นะคะก็คือวิธีนี้เนี่ยจะค่อนข้างทำได้สะดวกง่ายแล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดเป็นแผลเป็นได้ค่ะสำหรับวิธีที่2เนี่ยก็คือจะเป็นการจี้ด้วยไฟฟ้านะคะวิธีนี้เนี่ยก็จะมีข้อดีเช่นเดียวกับการทำรักษาด้วยเลเซอร์นะคะแต่วิธีการจี้ด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการเกิดเป็นรอยแผลเป็นได้ง่ายกว่าค่ะ สำหรับวิธีสุดท้ายเนี่ยคือจะเป็นการจี้โดยสารเคมีนะคะซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างมีความเสี่ยงเรื่องของการกลับมาเป็นซ้ำได้ค่อนข้างง่ายเพราะอาจจะจี้ไม่หมดหรือต้องจี้หลายรอบนะคะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการรักษากระเนื้อนะคะแล้วก็วิธีการดูแลเนี่ย ตัวกระเนื้อเนี่ยสรุปโดยรวมแล้วมันก็คือเป็นตัวที่เนื้องอกของผิวหนังที่ชนิดที่ไม่ร้ายแรงนะคะแล้วก็สามารถรักษาได้โดยการจี้ด้วย CO2 เลเซอร์ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่2สนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่ 2 ของหมอชวนคุยนะคะ วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของแขนเรียวขาเล็กเนรมิตได้ คุณหมอแนะนำวิธีการดูแลเบื้องต้นไปแล้วสำหรับการดูแลตัวเอง
อืม
ทานอาหารให้ดีมีวินัยในการออกกำลังกายช่วยได้
ใช
แต่สำหรับบาง่คนที่อย่างแนนเลยนะคะ น่าจะเป็นตัวแทนคุณผู้ชมหลายๆคนขี้เกียจออกกำลังกายค่ะคุณหมอคะแล้วก็ใจร้อนไม่อยากรอผล
อืม
เพราะฉะนั้นขอให้คุณหมอช่วยเนรมิตเลยว่าเขามีวิธีทำให้แขนเรียวขาเล็กยังไงบ้างคะ
เอาในส่วนขาก่อนก็คือเป็นอันที่
ค่ะ
เป็นที่มีคนมาให้ทำเนี่ยบ่อย
อืม
นะคะเราก็ต้องตรวจดูก่อนเลยอันแรกว่ามัน ที่โตเนี่ยมันโตจากอะไรโตจากไขมันโตจากกล้ามเนื้อหรือบางทีมีอีกอันที่เราไม่ได้คุยกันตอนแรกก็คืออาจจะเป็นอาการบวม
ค่ะ ค่ะ
คั่งของเลือดหรือเหมือนบวมน้ำก็ได้
อืมค่ะ
ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างหรืออาจจะเป็นเพราะว่ายืนนานๆก็ได้
อา
คือการกลับของเลือดที่จะต้องส่งกลับมาด้านบนเนี่ยมันทำไม่ได้
ค่ะ
นะคะเนื่องจากว่ายืนนานเกินไปก็เกิดอาการบวมอาจจะมีการคั่งน้ำหรือคั่งของน้ำเหลืองนะระบบการไหลเวียนเลือดไม่ดีไหลเวียนน้ำเหลืองไม่ดีอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เจอได้บ่อยและทำให้เกิดเส้นเลือดขอดคู่กันไป
อืม อืม
เวลาเราจะดูแลเนี่ยก็ต้องอย่างที่บอกทุกครั้งหาสาเหตุก่อนหาต้นเหตุมันก่อนว่าต้นเหตุมันอยู่ที่ไหนคือถ้าดูแล้วเนี่ยไอ้เขย่งแล้วกล้ามเนื้อโตมากเลยหรือดูแล้วกล้ามเนื้อเป็นมัดเลยอันนี้ก็ต้องไปจัดการที่ตัวของกล้ามเนื้อ
ค่ะ อืม
วิธีที่ทำได้เร็ว ก็คือตัดกล้ามเนื้อมัดที่โตนั้นออก
ตัดออกเลย
ตัดออกเลย
คุณพระ
แต่ มีแต่
<laughs> ค่ะ
วิธีนี้ ได้ผลรวดเร็วจริงแต่ ว่าหนึ่งมันจะเสี่ยงกับการผ่าตัดอีก
อืม
ไหนเวลาผ่าตัดลงมีดไปแล้วเกิดอะไรรอยแผลเป็น
อ
เพราะนอืกจากเราจะพยายามลดขนาดแล้วเราต้องการให้ผิวเนียนสวยด้วยเราไม่ต้องการให้มีรอยแผลเป็น
ม ค่ะ
เวลาที่เราตัดกล้ามเนื้อออกไปบางส่วนหรือแม้กระทั่งเราตัดเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อบางส่วนออกไป ปัญหาก็คือกล้ามเนื้อมัดอื่นๆที่ทำงานก็อาจจะเขาเรียกว่าทำงานเพิ่มมากขึ้นเพื่อทำให้เรายังคงสามารถใช้ชีวิตเดินหรือทำกิจวัตรประจำวันได้
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่ากล้ามเนื้อบางมัดอาจจะโตมากกว่าอีกมัดหนึ่งแล้วทำให้ดูไม่เท่ากันไม่สวย
อ๋อ อืมแย่กว่าเดิม
แย่กว่าเดิมแล้ววิธีนี้ก็เลย
ค่ะ
นะมันต้องแบบว่าเก็บไว้สำหรับคนที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรมจริงๆที่แบบดูขาแบบประหลาดจริงๆแล้วคุณค่อยทำอาจจะทำได้ง่ายๆเหมือนที่เกาหลีเขาใช้กันก็คือการฉีดสารโบทูลินัมท็อกซินหรือว่าฉีดโบท็อกซ์
อืม ค่ะอืม ค่ะ
นะลงไปตรงกล้ามเนื้อที่มีขนาดใหญ่เพื่อจะลดขนาดของกล้ามเนื้อ
อ๋อ
อันนี้ก็ทำได้
แต่อาจจะต้องใช้เงินเยอะไหมคะถ้าขาใหญ่มาก
ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเพราะบางทีอาจจะต้องใช้ถึง2ขวดเลยก็มีในคนที่กล้ามเนื้อใหญ่มากจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องฉีดซ้ำๆ
บ่อยๆค่ะ
บ่อยๆมันก็จะมีข้อเสียคือค่าใช้จ่ายมันจะสูง
อื
แล้วก็เวลาสักพักหนึ่งก็อาจจะกลับมาเป็นอีก
ค่ะ
แต่ถ้าอยากไม่ให้มันโตกลับขึ้นมาอีก มันก็จะเหมือนกับเวลาที่เราฉีดลดขนาดกรามเหมือนกัน ก็คือต้องลดบ่อยๆคือฉีดบ่อยๆ
อืม
เพื่อลดขนาดบ่อยๆ จนหน้ามันเปลี่ยนรูปไปเลย
อืม
อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน คราวนี้ถ้าไม่ใช่กล้ามเนื้อล่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นไขมันนะ
ค่ะ
เป็นไขมันที่มันโตผิดส่วนทำยังไง ไขมันที่มันโตผิดส่วนก็ทำได้หลายวิธี อาจจะใช้วิธีการฉีดสลายไขมันนะ เหมือนกับส่วนอื่นของร่างกาย
ค่ะ
ฉีดสลายไขมันแล้วก็ใช้คลื่นความถี่วิทยุ หรือใช้คลื่นเสียงเนี่ยลงไปช่วยสลายเยื่อหุ้มเซลล์ของเซลล์ไขมัน และทำให้มันยุบตัวลงนะ ทำให้เซลล์ไขมันแตกตัว หรือจะเอาเร็วกว่านั้นอีกหมอก็มีอีก
อา <chuckles>
เอาแบบดูดมันออกเลยการดูดก็มีตั้งแต่ดูดธรรมดา
ค่ะ เออ
แต่ถ้าขนาดใหญ่มากๆเนี่ยหมอจะแนะนำให้ใช้กระชับไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งนี่เวลาที่เราถ้ามีขนาดใหญ่มาก แล้วเราดูดออกไปอย่างเช่นแขนเนี่ยหมอเพิ่งดูดคนไข้ไป ถ้าขนาดใหญ่มากๆ เวลาที่เราดูดเอาไขมันออก ผิวจะย้วย
อ๋อ
ถ้าดูดอย่างเดียว ถ้าใหญ่ไม่มากไม่เป็นไร ถ้าใหญ่มากๆ
ค่ะ
เวลาดูดออกไขมันออกไปเยอะๆ คุณอาจจะต้องมาช่วยในการที่จะกระชับผิวให้คนไข้ งั้นตัวที่ทำได้ดีที่สุดก็คือคลื่นความถี่วิทยุ
อืม
ผสมกับไปกับการดูดไขมัน ซึ่งหัวของมันเนี่ยจะเป็นหัวสองหัว หัวหนึ่งอยู่ใต้ผิว อีกหัวหนึ่งอยู่บนผิว มันก็จะใช้ในการกระชับผิวได้ดี แล้วก็ทำให้ผิวที่ดูดไขมันออกไปแล้วเนี่ยไม่ย้วย อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำได้ดี
อืม
หรืออาจจะใช้คลื่นเสียงก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะใช้แรงสั่นของน้ำก็ได้นะคะทำได้หลายอย่างก็สามารถที่จะช่วยลดขนาด ของแขนหรือขาที่มันโตผิดปกติได้
อืมก็ต้องดูว่ามันโตจากกล้ามเนื้อหรือว่าไขมันถ้าเป็นไขมันนี่จะดูแลง่ายกว่าเปล่าคะคุณหมอหรือว่าแล้วแต่เคส
ใช่ หมอว่าแล้วแต่เคส
อื
แต่ถ้าเป็นเรื่องของที่เกิดจากพวกน้ำเหลืองหรือการ
ม